สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมคุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 4 เดือน 3 กันแล้วนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับผม มีหิมะตกหนักช่วงเวลา 9:33 ถึง 10:33 นะครับ แล้วหิมะตกเล็กน้อยช่วงเวลา 16:35 ถึงเวลา 17:35 นะครับ เข้ามาดูในเขตจับกันเลย เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมเลยนะครับ สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เรามาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักกันเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เราย้ายมาดูที่เขตจับระดับสูงเลยครับ สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยนะครับโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราก็มาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักกันนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย